TikTok ถ้าผมบอกว่า แผนลวงโลก ตลกแดก กรณีปปง.ยึดทรัพย์เบนสมิธและพวก ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสแกมเมอร์ การยึดทรัพย์ของปปง.นี่พี่น้องประชาชน ก็ไม่รู้จริงนะ แต่ผมนี่คือเลขานุการปปง.สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งควบคุมบังคับบัญชาตรวจสอบการใช้อำนาจปปง.และนายกรัฐมนตรีผู้เป็นประธาน ถูกรัฐประหารนะปี 2557 ไอ้พวกนายพลพวกนายทุนขี้ขึ้นหัวกลัวจะถูกยึดทรัพย์ เพราะอำนาจตามพระราชบัญญัติปปง. 2542 เป็นผลิตผลของรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 เลขาธิการปปง.เห็นบ้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็สั่งยึดเดี๋ยวนั้นได้เลยนะ เห็นบัญชีธนาคารพันล้าน 5,000 ล้านสั่งยึดได้เลยนะ แล้วก็เรียกมาตอบคำถามตามรอยทรัพย์ตามรอยรวย ประยุทธ์มี600 ล้านขายที่ดินยึดได้เลยครับ90 วัน แต่ว่าใน90 วันมันก็มีคณะกรรมการธุรกรรม ซึ่งก็เป็นเด็กของผู้หลักผู้ใหญ่นายทุนทั้งนั้น <laughs> นั่งกันเต็มไปข้าราชการปลัดกระทรวง สมุนรับใช้ คนอย่างผมมันไม่เอาไปเป็นหรอกที่หัวช้างแต่ในสภาเนี่ยมันก็พรรคพวกดึงไปช่วย90 วันถ้าชี้แจงเรียบร้อยนะคืนนะ <laughs> เบนซามิดนี่แกรออยู่แล้ว1 คืน 2บอกเอาไปเลยอนุทินใช้ในการเลือกตั้งนี่มันใกล้จะยุบสภาแล้วนี่ตามความจริงนะ เรื่องอย่างนี้มันไม่มีสื่อมวลชนที่ไหนหรอกที่จะพูดกันนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่เชิญผมเลขานุการปปง.สภาผู้แทนราษฎร ผมไม่อยากบอกว่าอดีตหรอกมันไม่มีอดีตการเมืองอะแต่ตอนนี้เขาไม่ให้ทำ <laughs> ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพสื่อมวลชนสกปรกนรกธาตุประเทศไทยนี่มันไม่มีอะไรที่เป็นความจริงอยู่บน น้ำให้เห็นหรอกอยู่ใต้น้ำเยอะ บนน้ำนี่มันอยู่ตามคำสั่ง เห็นไหมภาพ57 58ลูกจอด ไอ้อภิรัชต์คงสมพงษ์มันเป็นเด็กเกเรตีหม้อลอกกะลีแถวรัชดาตั้งแต่ร้อยเอกพันตรีแล้ว พ่อมันรวย มันเป็นถึงผบ.ทบ.มาไล่ยิงชาวบ้านชาวช่องเขาสบายสบายแล้วมันเป็นประธานกองสลากไอ้สหรัฐมันก็ยืมตังค์ได้ไอ้เบนจามิตไอ้ เนวิน ไอ้อนุทินหรือพวกทักษิณก็ไปเอามาได้ประธานกองสลากมันมีเงินตั้งหลายหมื่นล้านต่อ15 วัน หลอกประชาชนหน้าโง่อยากรวยทางลัด ผมก็ซื้อใบนึงเผื่อฟลุกยาก มันโกงกิน double กันนะในกองสลากถามธรรมนัสพรหมเผ่าดูดิ <laughs> ไม่ฟ้าลูกสาวมาจะเลย เงินสลากกินแบ่งรัฐบาลคือเงินของพรรคยาจอกประชาชนผู้อดอยากยากไร้โง่จนเจ็บ